น่ารัก
Happy birthday to you.
เดี๋ยว
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
สำเนียงดีอะครับ
Hello. Happy birthday ตัวเล็กนะคะ ก็แก่ขึ้นอีกหนึ่งปีอายุเท่าไหร่แล้วเราอ่ะ
อ้าว
ยี่สิบสองเหรอเออ
ยี่สิบสอง
ตามมาติดติด <laughs> ครับก็ขอให้ตัวเล็กนะคะ มีความสุขมากๆนะ สุขกาย สุขใจ สุขภาพแข็งแรงนะคะ หุ่นดี สวยเพรียว น่ารักนะครับ แล้วก็ขอให้มีงานเข้ามาเยอะๆเลย ไม่ว่าจะเป็นงานร้องเพลง ที่เห็นบอกว่าอยากร้องเพลงก็ขอมีงานร้องเพลงเข้ามาเยอะๆ งานละครที่ชอบนะฮะ แล้วก็มีอีเวนต์ต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยตลอดปีตลอดไป เริ่มตั้งแต่วันเกิดขอให้แบบปังขึ้นมาเลยนะ มีงานเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีแฟนคลับนะครับผมมีคนที่ชอบคนที่รักในผลงานติดตามมากขึ้นทุกๆวันเลยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเอง พักผ่อนเยอะๆ อย่านอนดึกนะคะ แล้วก็อะไรอีกอะ
เยอะเยอะ
เป็นภูมิแพ้ใช่ไหมเราอะจามฮัดชิ่วบ่อยก็
ค่ะ
ดูแลสุขภาพตรงนี้ด้วย กินยาเวลาไม่สบายปวดหัวเป็นไข้ก็ต้องกินยานะ
เหมือนหมอเลย
ไม่ดื้อนะจ๊ะอย่าดื้อโอเคนะนะก็ฝากถึงแม่ๆพี่ๆแฟนคลับที่รักของผมและก็น้องทุกๆคนนะครับ ก็อยากให้รักน้องไปนานๆนะครับ แล้วก็ติดตามผลงานของน้อง ติดตามผลงานผมด้วยนะครับ ผมรักน้องรักเยอะๆนะตามน้องตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ อะไรอีกอะ
อะไรเยอะมากเลย
รู้แล้วอยู่อีกนานไหมเนี่ย <laughs> ที่อยู่ผมเขินนะเนี่ย เออ แล้วฝากถึงน้องอีกนิดนึงแล้วกัน จะไปแล้วก็ ขอให้ตัวเล็ก น่ารัก แบบนี้กับทุกๆคนนะตลอดไปนะครับผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ในทุกๆอย่างทุกๆเรื่องนะคะ จะอยู่เป็นกำลังใจให้ตลอดไปนะฮะ สู้ๆ Happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะว่าแล้วต้องมีอะไร
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เย่เย่
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ยังไม่จบ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
เลิศมากเออโอเค
Accent accent ดี
เป่าเค้กเอา
เรียนอังกฤษมาตกอิงหนึ่งตัวครับ
เย้
เมื่อกี้มีคนชมสำเนียงดีนะ
เอาเหรอ เอาสำเนียงเนี่ยมันทำได้นะ <laughs> จริงๆไม่ไม่เราเราตกตัวเดียวนะจริงๆผ่านผ่านหกตัวครับตกตัวเดียวครับผมเรียนได้ครับ
Happy birthday Happy birthday to you.
เย้ขอบคุณทุกคนนะคะ ก็ขอขอพร ขอให้ทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ที่รักหนูและหนูที่หนูรักนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆคนเลย แล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนา แล้วก็อยู่ด้วยกันรักกันแบบนี้ไปนานๆนะคะ
รักกันแบบนี้แต่ไม่หันมาทางพี่เลย
อ่ะ
ยังไง
เอาแล้วนะ
เอาเลย เย
เย้น่ารักเชียว
้
ขอบคุณทุกคนค่ะ
ค่ะเอาพอ
อะ
อ่ะพี่กัสจะเอ่อจะอวยพรสดไหมคะอวยพรสดอวยพรสดต่อหน้าน้อง
เมื่อกี้ยาวมาก
เออรู้ไหมว่ากว่าจะได้คลิปนั้นเนี่ยเราใช้เวลากี่วันถามพี่ไอ้ดิทวงทุกวันได้ยังกัดกัดได้คลิปยังเฮ้ยพี่มันพูดยากอย่างเงี้ยเออ
ทำไมอ่ะอวยพรแค่นี้ทำไมยากจัง
บางทีอ่ะเราก็อยากจะพูดอะไรแบบความรู้สึกของเราให้มันหมดไงเราก็เลยแบบนึกเยอะเลยว่าเอ้ยอยากจะพูดอะไรอยากจะบอกอะไรบ้างอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบเออจริงๆก็ก็พูดไปแล้วแหละเนาะ
อ่า
เออ
ขอบคุณนะคะ
ฮะ
อ่ะ <laughs> ภาษาเค้กเฉยๆหมดได้ไหมคะ
อะไรนะครับ โอ้ยโอ้ยแล้วอ่ะก็เอาแบบไม่ซ้อมใช่ไหมก็ห่วงเรื่องสุขภาพครับและอย่างที่บอกเมื่อกี้แหละก็คือทั้งเรียนด้วยทั้งทำงานด้วยนะก็อยากให้พักผ่อนเยอะๆอืมแล้วก็ชอบฮัชชิวฮัชชิวฮัชชิวบ่อยๆเป็นโรคภูมิแพ้ก็อยากให้
แพ้อะไร
ไปหาหมอแพ้แพ้อะไรนะแพ้อะไร
แกง
แพ้แพ้ฝุ่น เออ เฮ้ย อะไรอีกอะ อวยพรไงอืม
เอออวยกันไป
อ่า
อวยพร
มามีใครมาเพิ่ม
แล้วก็
เอาสวัสดีพี่นุชิตคนดีของสังคมนะครับ
สวัสดีค่ะ คนเดียวของสังคม
ไปตามล่าสายโลหิตเพิ่งกลับมาได้
เราแอบส่องนะคะ
เรารู้ความเคลื่อนไหวของทุกคนครับเพราะว่าเราส่องหมดครับ
ใครดูอะไรบ้าง แล้วเราก็ดูตาม
เออ อ่ะต่อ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 เออ อะไรอ่ะ
ไอพรจบยังเนี่ย
ฮะ
ยังใช่ไหมลูก อ่ะเอาถึงเที่ยงคืนเลยไปอ่ะ